Hello, my name is Mananchia Boan, but you can call me Proud. I'm 8 years old and currently in the third grade at Chokchai School. รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ teacher ใจดีมากเลยค่ะ ตอนแรกหนูไม่ค่อยมั่นใจเรื่อง grammar แต่ตอนนี้หนูมั่นใจ teacher อธิบายให้หนูเข้าใจ จนคะแนนข้อสอบหนูดีขึ้นมากเลย แล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบเรียน grammar ไปตลอดเลยค่ะ หนูชอบ Writing ค่ะ ตอนแรกหนูไม่สามารถเขียนประโยคยาวๆได้เลย แต่ตอนเรียน teacher อธิบายให้หนูเข้าใจแล้วบอก trick คือ 4W Y H และหลังจากนั้นหนูสามารถเขียนประโยคยาวๆได้เลยค่ะ เข้าใจมากขึ้นค่ะ ตอนแรกหนูไม่เข้าใจเรื่องหลัก grammar เลย แต่ว่าตอนเรียน teacher อธิบายให้หนูเข้าใจเรื่องหลัก grammar และหลังจากนั้นไปหนูไม่ต้องท่องจำเลยค่ะ ตอนแรกหนูไม่ชอบ passage ยาวๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้หนูชอบ passage ยาวๆแล้ว เพราะว่าหนูสามารถจับใจความสำคัญได้ด้วยค่ะ I'm proud. I like drawing and playing games. I want to be a reporter when I grow up because I like to share stories with others. I enjoy communicating and helping people receive useful information.
อนาคตไกล
พูดอังกฤษได้จริง เรียน PalFish
เรียน เย้
เย้